รีบดูด่วน FC ที่ม.ใหม่ ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ส่งเหรียญ 10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้มาขายและได้รับเงินไป 1,000 บาท อยากรู้ว่าเหรียญนี้มีความพิเศษตรงไหนถึงมีราคา 1,000 บาท เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ FC ครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมนะครับจะมานะครับประกาศรับซื้อเหรียญ 10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับ ที่นะครับมี FC ของเรานะครับที่ม.ใหม่นะครับ ม.ใหม่ก็คือนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่นะครับตำบลขามเรียงนะครับ ใกล้ๆกับตำบลท่าขอนยางนะครับ แต่ FC บอกว่าอยู่ตำบลท่าขอนยางนะครับ อยู่ที่โซนม.ใหม่ บอกว่าเก็บเหรียญนี้มาหลายปีแล้วนะครับ และได้เล่นพระนะครับ พูดง่ายๆคืออยู่ในวงการพระนะครับ และก็ได้มีความรู้เรื่องเหรียญนิดหน่อยนะครับ ก็เลยส่งเหรียญมานะครับ ก็คือเหรียญด้านซ้ายมือนะครับ ที่มีราคารับซื้อ 1,000 บาทครับ FC ส่วนเหรียญทางขวามือนะครับ ผมจะเอามานะครับ เพื่อให้ FC ที่เป็นผู้ติดตามใหม่ และยังไม่มีความรู้เรื่องเหรียญเลยนะครับ เข้ามานะครับ ได้รับความรู้ในส่วนนี้ก่อน FC ครับ สำหรับ FC ใหม่นะครับผมนะครับ ก็คือปกตินะครับเหรียญกาญจนาเนี่ยนะครับผมทั่วไปเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเราจับใส่มือนะครับ ตั้งตรงๆแบบนี้นะครับ คือเอาตราฉลองศีลสมบัติครับ FC นะครับ มาจับใส่มือแบบนี้ครับนะครับ แล้วก็ตั้งตรงครับผมนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ จะปรากฏว่านะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะหันขึ้นด้านบนนะครับ เรียกว่านะครับพระเศียรตรงนะครับ ทั่วไปจะเป็นแบบนี้หมดครับ คือเป็นเหรียญพระเศียรตรง แต่นะครับ FC เหรียญนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรสลับนะครับ FC พระเศียรสลับเป็นแบบไหนครับ จับใส่มือเหมือนเดิมครับ แล้วก็หมุน FC แล้วก็หมุน นี่ครับ ปรากฏว่านะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หันลงด้านล่างครับ FC คือหน้ากับหลังพูดง่ายๆคือสลับกันนะครับ แบบนี้มีราคานะครับ FC แบบนี้มีราคารับซื้อทันทีนะครับ ถ้าใครนะครับมีสภาพสวยๆก็นะครับแอดไลน์นะผมจะขึ้น QR code แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคา แต่ถ้าสภาพแบบนี้ครับผมก็รับซื้อครับ FC เนี่ยนะครับสภาพผ่านใช้เนี่ย FC นะครับสภาพผ่านใช้ทั่วไปนี่แหละครับเนี่ยนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานมาครับ FC นะครับเป็นเหรียญปกตินี่แหละครับ ถ้าสภาพนี้ผมก็รับซื้อให้ครับ ขอให้เป็นพระเศียรสลับนะครับ สลับกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือรับซื้อที่ 1,000 บาทครับ FC นะครับ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ ใครมีนะครับจะเป็นสภาพไหนนะครับ ก็ยินดีรับซื้อและรับประเมินนะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ส่งเหรียญมานะครับ ให้กับทางเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันนะครับใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ